ไม่ไม่คือแค่อัดเสียง อัดคำพูดไว้นิดนึงเอาทีนี้เรามาเริ่มกันกันว่าของที่ ใส่แหวนก่อนนะ
โอเค
แสงไม่พอ
อืมอืม คุณตะมันรุ่นมาสายตาที่ไปก่อน
นั่นเลย
อ่าอยู่เป็นผมมันเป็นเล่งอยู่แต่กับหน้าจอคอม
สิบเจ็ดยี่ อายุห้าสิบสอง ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่าเอาตรงนี้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักนะน้ำหนักของทิพย์ใช่ไหมจริงๆแล้วนะถ้าตามสรีระร่างกายเราถือว่าสูงร้อยหกสิบห้านะ
อืม
ทิพย์ควรจะมีน้ำหนักที่ห้าสิบห้า
อ
กิโลื
ม
ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ห้าสิบห้าถึงหกสิบแต่ตอนนี้น้ำหนักก็คือเจ็ดสิบเอ็ด
อืม
แสดงว่าน้ำหนักตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดชื่อว่า
ยิ่งจังวันนั้นนกเป็ดไปโรงพยาบาล
น้ำหนักน้ำหนักเกิน
อืม
อ่า เกินไป เกินไปสิบเอ็ดกิโลประมาณนั้นนะนี่แต่ว่าเกินไปสิบเอ็ดกิโลเพราะว่าจริงๆนั้นควรจะนัก
เยอะนะเกิน อืม
จริงๆควรจะนักก็คือห้าสิบห้า
อืม
ถึงหกสิบใช่ไหมแต่ตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแสดงว่ามันเกินไปแล้วประมาณสิบเอ็ดกิโล
อืม อืม อืม
ทีนี้ให้นึกเนี่ยร่างกายเรานี่นะร่างกายเราเนี่ยมีส่วนประกอบมีมีกระดูก
อืม
มีไขมันมีกล้ามเนื้อมีน้ำพวกเลือดและพวกนี้ใช่ไหมตรงนี้ถือว่าเป็นน้ำระบบต่างๆถือว่าเป็นน้ำถ้าว่าตอนนี้ที่เราน้ำหนักเกินมันส่วนที่แบกร่างกายเราไว้คืออะไร
อืม อืมอืม อืม
กระดูก
อืม
ถูกไหมน้ำหนักเกินก็แสดงว่าแบกอยู่
อืม
กระดูกกันกระดูกของร่างกายเรามันแบกอยู่
อืม
ถือว่าเป็นห่วงยางไปได้แบบนั้นถูกไหมแสดงว่าเนี่ยแบกน้ำหนักเกินขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้สิบเอ็ดโลแล้วถึงเวลาที่มันจะควรที่จะต้อง เข้าสู่กระบวนการลดแล้วทีนี้ไอ้การลดเนี่ยถ้าจะลดให้มันดีก็คือลดไขมัน
อืม
พอส่วนที่มันเกินมานี่ส่วนมากจะเป็นไขมันถูกไหม
อืมอืมอืม
อืมอ่าทีนี้มาดูกันว่าซึ่งค่า บี เอ็ม ไอ ค่า บี เอ็ม ไอ นี่มันก็คือค่ามาตรฐานของของร่างกายเรานะ ไอ้นี่จะเป็นตัวหนึ่งที่ว่าจะมาทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ร่างร่างกายเราตอนนี้สภาพร่างกายเราเนี่ยมันเกินมาตรฐานแล้วหรือยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวข้อคำนวณอันนี้แป๊บนึง ใช่ คำนวณให้ลืมตรงนี้ข้อนึงนะแป๊บ เครื่องคิดเลขมีเครื่องคิดเลขไหมอ๋อใช่คือชื่อเหมือนกัน
ใช่ อ่า
มีอะไรไม่เจอแล้วเจอแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด อ่าตอนนี้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหก นี่ไอตอนนี้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกนี่มาดูในนี้ได้เลยนี่ นี่คือ ยี่สิบห้า ซึ่งซึ่งยี่สิบเก้า ตอนนี้อยู่ในอยู่ในช่องนี้แล้ว คำนวณมาแล้วก็คือยี่สิบหกถูกไหม พอมาดูประมาณตัวเลขที่สมควรจะมีร่างกายเราควรจะเป็นนะนะ มันจะต้องอยู่ในช่องสีเขียวคือปกติ
อืม
อ่าสีส้มเนี่ยคือเริ่มมีน้ำหนักเกินแล้วนี่คือเป็นโรคอ้วนแล้ว
อืม
นี่มันกลายว่าตอนนี้ตอนนี้เราเป็นโรคอ้วนแล้วแล้วเกิดปล่อยไปแล้วมันจะเกินไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือทำให้เกิดภาวะนั่นแหละอย่างที่บอกเป็นโรค
อืม
เอ็น ซี ดี ก็คืออะไรนะ เอ็น ซี ดี คือโรคที่ไม่ได้มาจากการติดต่อ ไม่ได้มาจากการติดต่อคืออะไรก็คือว่า
อืม
เอ่อโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดไขมันอันนั้นนั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละเป็นอยู่นั่นแหละ
กินอยู่ตอนนี้ แต่ไม่กิน
อ่าเข้าใจว่านั่นคือเป็นอยู่
อืมโม่ไอ้มา
นั่นแหละแต่เพียงว่า
กรอบนู่นติดประตูนั่นไปดู
อ่าอ่า
ติดประตูอันยานั่นไปเนี่ย
ยาทางเพศเนอะ
น้องนั่นเป็นอืม
เออเออเป็นตุ้ม
แต่ไม่กิน
โอเค
สั่งคีดสั่งกินแต่ไม่กินแต่ไม่ชีด
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่านี่ไงเรากำลังเข้าสู่กระบวนการลดภาวะไอ้พวกนี้ไงโดยการเริ่มต้นเราต้องรู้จักร่างกายเราก่อนไง
อืม อืม จ้ะ
ตอนนี้ร่างกายเราเนี่ยทุกทุกอย่างเกินหมดเลยเพราะฉะนั้นหลักสำคัญหลักสำคัญก็คือเราต้องลดไขมันออกจากร่างกายให้ได้
อืม
นะทีนี้มาดูกันแล้วช่องถัดไปก็คือเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมันเล็กเดียวสแกนมาแล้วก็คือ สามสิบหก สามสิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดสาม มันก็คือเกิน มาดู รูปรูป สามสิบหกจุดสามอยู่ตรงไหน ประมาณนี้ ถูกไหม
อืมอืม
เออเปิดไฟ
ว่าเปิดเปิดเปิดมา
เออเปิดไฟเปิดไฟ
ลืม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 
ไอตัวเล็กไอไอนี่มัน
อืมอืม
มันสีดำกัน
เอามือเอามือ
อ่า นี่นี่มันอยู่ในภาวะแบบนี้ นี่นะน่าจะอยู่นี่อยู่นี่ นี่คือสามสิบหกจุดสาม
อืม
นี่คือสี่สิบแต่อยู่เนี่ยลักษณะประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้
ไม่อ้วนไม่ป้อมแต่ไขมันเยอะ
อ่า เยอะใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าเนี่ยภาวะตรงนี้ก็คือเนี่ยก็อยู่ในภาวะเนี่ยชื่อว่าชื่อว่าสูงเลยเนาะ สามสิบหกจุดสาม เปอร์เซ็นต์
หม้อยังไม่กิน
นั่นแหละ
แต่ว่าไม่กิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ไขมันเนี่ยไอ้คำว่าสามสิบหกจุดสามที่เขาที่เขาคำนวณมาให้นี่ใช่ไหมมันก็คือไขมันใต้ชั้นผิวหนัง
อื
ไขมันมันจะมีมันเวลามันเรากินเข้าไปร่างกายเป็นไขมันใช่ไหมไปเก็บเป็นไขมันมันจะเก็บอยู่สามส่วน
อืมใช่
ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในหลอดเลือด
อืม
หลอดเลือดก็คือว่าเราต้องไปตรวจก็คือไปโรงพยาบาลมันจะรู้ใช่ไหมว่าไขมันในหลอดเลือดเราเท่าใด
ใช่ อืม ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อ่าทีนี้ไขมันอันที่สองก็คือว่าไปเก็บเนื้อเก็บอยู่ใต้ชั้นผิวหนังตอนเนี้ยมันยังทองใต้แขนตอนนี้
อืม
หน้าทองพุ่งพุ่งพุ่ง
ใช่
นั่นน่ะนั่นคือไขมันเนี่ยไขมันที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังอ่า
เยอะเลยพุงติดเป็นคนจนรู้แต่เก่งกล้าเหล็กเตะพุงเยอะ
อ่า แต่ว่า แต่ว่าอีกอันหนึ่งนะที่จะบอกให้ก็คือว่าไขมันในช่องท้อง
อืม
อีกอันหนึ่งนะก็คือไขมันช่องท้องของทิพย์ตอนนี้นะอยู่ใน ระดับแปด ระดับแปดแสดงว่าอยู่ตรงนี้ สีส้มระดับแปดนะนี่เขียนตัวเลขข้างใน ระดับแปดสีถ้าเกิดสีเขียวคือปกติ
อืม
แต่ถ้าเกิดนี่คือเริ่มเกินแล้วหกถึงเก้า
อืม
หกถึงเก้านี่แต่เราแปดหกถึงเก้านี่ถือว่าอยู่ในเขตอยู่ในแบบ เสี่ยงแล้วเสี่ยงภัยแล้วตอนที่ตอนที่เบลนะ
อืมอืม
เข้าคลอดหลอดไขมันนะเบลอยู่ที่เก้า
อืม
เชื่อไหมตอนนั้นยังปกติบอกกับตัวเองกูยังปกติว่ายังอยู่ที่เก้า
อืม
แต่จริงๆมันคืออีข้ามเขตแล้วไงอีข้ามเขตไปนู่นเนี่ยไปสิบแล้วเข้าใจใช่ไหม
อืมอืม อืม
คือมันหกถึงแปด
อืม
หกถึงเก้าไม่หกถึงแปดหกถึงเก้าแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยลดลงมาแล้วคืออยู่ที่หก
อืม
ก็ยังอยู่ในเขตสีส้มใช่ไหมนี่ขนาดเข้าเข้าเข้าคลอดปั๊บแล้วนะลดน้ำลดไขมันแล้วนะเนี่ยเข้ามาสักพักนึงแล้ว
อืม อืม
ยังอยู่ที่หก เพราะฉะนั้นเราต้องทำลดมาให้อยู่ในเขตสีเขียว
อืม
อืมเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่บอกว่าเออตอนนี้เราสภาพร่างกายเราก็เป็นแบบนี้นะ ทีนี้มาดูอายุร่างกายอายุร่างกายหมายความว่าหมายความว่าระบบเผาผลาญของเราอยู่ในระดับไหน
อืม
ทีนี้ข้องที่ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบหก อายุร่างกายอยู่ที่ห้าสิบหก ทิพย์ลองนึกดูว่าตอนนี้ทิพย์อายุจะได้ห้าสิบสองแต่ระบบเผาผลาญมันเหมือนคนอายุห้าสิบหก
อืม อืมอืม
เข้าใจไหม มันเผาไม่ดีเออเหมือนคนที่อายุมากๆขึ้นมันบางคนนะหกสิบว่าหมายถึงว่า
อืม อืมอืม ร่างกายทำงานจ้า
สายมันเผาผลาญ ก็ถือว่าถือว่าไปทางนี้แล้วนะห้าสิบหก
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหมไอ้ที่ส้มสีแดงที่ส้มสีแดงเนาะนี่อยู่ในเขตนั่นแหละ
อืม
ทีนี้มาดูกันว่า กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของที่กล้ามเนื้อของสี่สิบสองจุดห้า สี่สิบสองจุดห้ามาดูกันว่ากล้ามเนื้อ อ๋อแต่เดี๋ยวนะลืมลืมให้แลนี่ลืมให้แลว่าไขมันในช่องท้องของที่ตอนนี้เป็นแปดใช่ไหมตอนนั้นของเบลเป็นเก้าให้ดูว่าไขมันในช่องท้องหมายความว่าปื้ในช่องท้องของเราเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะหัวใจตับไตไส้ปอดกระเพาะอาหารลำไส้ทุกอย่างอยู่นั้นหมด
ใช่ อืม
นี่คือปกตินี่คือภาวะปกติที่ไม่มีไขมันอุดตันที่ไม่มีไขมันแต่พอเราเริ่มมีไขมันเข้าไปสะสมอยู่ข้างในการทำงานของเขาก็จะช้าลงทำงานได้ไม่ดีขึ้น เหนื่อยเหนื่อยมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นถูกไหมพอไขมันมันไปเกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆนี่ดูมันเนี่ยนี่ตับถ้าตับปกติก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ไขมันเนี่ยเวลามันไปพอกไปเกาะตับมันตอนนี้คนยิ่งแบบเป็นไขมันเกาะตับเยอะมากเพราะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่คนกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรแบบนั้นนะคนเกิดจากการที่บริโภคไขมันเข้าไปเยอะมากตอนนี้คนนี่เป็นกันเยอะมากไอ้นี่พวกหลอดเลือดเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกหลอดเลือด
อืม
เนี่ยถ้าเกิดไขมันไปอุดตันอันนี้ในหลอดเลือดคือถ้าเกิดเราตรวจใช่ไหมถ้ากรณีที่มีไขมันในช่องท้องเยอะแยะมากมายในหลอดเลือดมันก็มี แต่ว่าไม่ได้ไปตรวจแต่พอไปตรวจปุ๊บพอรู้ว่าเป็นไขมันในหลอดเลือดก็คือกินยาเลยทีนี้
อืมอืม
กินยาในหลอดเลือดเพราะมันอันตรายที่สุดเลยนะเพราะมันบอบเล็ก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 บอบบางที่สุดเนี่ยเป็นอันตรายที่ว่าไขมันในช่องท้องแต่ตอนนี้คิดมีถึงแปดอ่ะ
อืม
มีถึงแปดอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลงลดเลยนะ เนี่ยตอนนั้นกาว กาวที่อู้มันยังไม่มันยังไม่เกินมันด้วยแต่ปรากฏมัน
อืมเยอะเยอะต้นพ่อมันเองอืม
นั่นไง
อืม
<laughs> เห็นไหมเนี่ยไขมันในช่องท้อง
อืม อืม
ข้างในเห็นข้างในเกาะ
เนี่ยป้าตัดลูก
ตับ นั่นนะตับไตไส้พุงตอนนี้ไขมันเกาะอยู่งั้นแหละ
อืม กวาดตรงป้า อืม
มันจะเกิดภาวะ
ฉันไม่อายหรอกกับเธอ ไม่เลยได้
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละขึ้นมาดูทีนี้มาดูกล้ามเนื้อ
อืม
กล้ามเนื้อนี่จริงๆมีความสำคัญเพราะว่ากล้ามเนื้อจะเป็นเป็นเตาเผาเป็นเตาเผาไขมัน เวลาไขมันนี่เปรียบเสมือนกับขยะ กล้ามเนื้อเปรียบเสมือนกับเตาเผาขยะ ถ้าบอกวันนี้ถ้ากล้ามเนื้อเรามีน้อย ถ้ากล้ามเนื้อเรามีน้อยมันก็เผาขยะได้น้อยถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึง ให้ให้เราเนี่ยสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
ได้
อืม
น่าคุณตึ้งเนาะ
นั่นแหละ
ไม่ไม่ตรงกับตีหม้อปูนั่นแหละตีหม้อ หมาอะไรนั้นหม้อตีโคนั้น
อืม นั่นแหละ
เอ่อเกบอกกัน
อืม
มันก็ตรงกับตีเบลบอกกันแหละแต่ว่าเราด้วยการที่ว่าไม่ค่อยสนใจร่างกายนั่นนะ
อ่า
ไม่บางทีด้วยความที่เราพลาดว่าถ้ากินยาหมาเราตัวที่เป็นไต
อ่า
อ่ะ
ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยามันเป็น
นึกออกไหม อ่า กินยา หมาตั้งแต
มันเป็น่สารเคมีไง
อ่าจ่ายถึงนั้นมาตั้งยานู่นนี่นั่นกินก็ได้แต่เราไม่ได้ศึกษาของที่จ่ายได้ตรงปก
อืม อืม นั่นแหละ
อ่าบอกไหม
ใช่
มันไม่ศึกษาดีไม่ได้ห้าถ้าหน้ากล้องถือว่าคือ กล้องถือว่ามันตรงกันกับจุดประเด็นของเราอัน
อืมใช่
ซึ่งยาร้านหม้อกับยาแป้งไทยอันมันไม่เหมือนกันนั่นเดียว
อืม ต้องกราบเหรอต้องกราบเหรอ
ไม่ไอ้นี่อย่างมันไม่ตัวเต้ามันไม่ค่อยเดียมเลย
โอ้เหรอเห็นมือถึง
ความร้อนมันมันไม่ค่อยตัวถึงมันอยู่หรือ
อืม
แต่ว่าไม่หรือเราข้างในมันยังมีความร้อนเราสามารถเราเข้าไปอบธรรมชาติได้
อืมอืมอ่าโอเคทีนี้มาดูอีกอันนึงก็คือน้ำเปอร์เซ็นต์น้ำในร่างกาย
อ่า
ปกติที่เป็นคนกินน้ำเยอะไหม
หมอต้องให้กินวันตรงเติมไม่ต้องสักทีนะ
จริงๆแล้วซ้ำต้องกินซ้ำถึงสี่ลิตรนะรู้ไหมนี่คือความนี่คือความนี่คือความจำเป็นจริงๆนะแต่เรา
อืม ตั้งมัน โอบอยล้างน้ำตาลในเลือดการจ่ายน้ำ
เราไม่เคย อ่าเราไม่เคยรู้
ติดหนังเลยต่างเฟซนั่นเลยหม้ออันมันมีหม้ออยู่หม้อนึงเลยหลงเฟซนั่น
เราไม่เคยรู้ น้ำในร่างกายสี่สิบเจ็ดอ่ะสี่สิบเจ็ดจุดห้า
อืม ที่มันเป็นคนไม่ค่อยกินน้ำ อยู่ไหน
สี่สิบเจ็ดจุดห้าถือว่าปกติอยู่นะนี่
อืม
ดีใจด้วยนะมีขีดเขียวหนึ่งอัน
ฮ่าฮ่าเพราะว่ากลางคืนก็กินน้ำ
<laughs> ไม่ นี่นี่นี่ผู้หญิงผู้หญิง
ตื่นตึ้งกิน
ผู้หญิงนะเขาให้มีน้ำในร่างกายก็คือสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงหกสิบ
ไม่ได้อยู่ได้แค่
อ่า
จ้า